สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้มาพบกับ จดหมายจากเมไตรยาถอดรหัสจักรวาลมนุษย์ในตอนบทนำนะคะ ในจดหมายจากเมไตรยาถอดรหัสจักรวาลมนุษย์เล่มที่หนึ่งการยอมจำนนของอัตตาของครูเก๋เนี่ย บทนำนะคะจะเป็นบทสวดอัญเชิญพระคณปติประตูแรกของการระลึกตนค่ะ จะมีโคลงโบราณที่กล่าวเอาไว้ว่า ผู้มีหัตถ์ทั้งห้าผู้มีพักเป็นช้าง งาของพระองค์โค้งงามดังจันเสี้ยวพระโอรสแห่งนันทีดอกไม้วิทยายานที่เบ่งบานในใจผู้รู้ นี่คือบทแรกของ Thirumandiram ประตูแห่งการเข้าสู่คัมภีร์ศิวะโยคะที่เก่าแก่ที่สุดของโลก บทนี้ไม่ใช่เพียงคำสวดบูชาแต่คือรหัสของการตื่นรู้เพราะในสายของศิวะโยคะทุกการเริ่มต้นต้องมีการระลึกก่อนเสมอ พระคณปติหรือคเนศ ผู้มีเศียรช้าง คือสัญลักษณ์ของปัญญาที่ตื่น ช้างหมายถึงพลังแห่งการตระหนักรู้ที่มั่นคงไม่หวั่นไหว งาที่โค้งดุจจันเสี้ยวหมายถึงจิตที่บริสุทธิ์และอ่อนโยน ส่วนหัตถ์ทั้งห้าคือพลังของประสาทสัมผัสทั้งห้า ที่มนุษย์ต้องเรียนรู้จะควบคุม เมื่อทั้งห้าประตูนี้สงบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในจึงเผยออกมา พระคณปติจึงไม่ได้อยู่ภายนอกแต่คือสติที่เปิดภายในมนุษย์ ผู้ที่รู้จักตน ย่อมรู้จักพระคณปติในใจ การเริ่มต้นของ Thirumandiram ไม่ได้เริ่มที่คำสอนแต่เริ่มที่ความอ่อนน้อม ความอ่อนน้อมต่อชีวิตต่อกายต่อจิต ก่อนจะเข้าสู่ความจริงที่ลึกกว่า ไม่มีความรู้อันใดจะเปิดออกได้หากใจยังปิด ยังไม่มีความเคารพในชีวิต การระลึกถึงพระคณปติ จึงเป็นการระลึกถึงต้นทางของสติ คือการขออนุญาตต่อชีวิตก่อนที่จะก้าวสู่การเปลี่ยนแปลง คือรหัสจิตแห่งการเริ่มต้นใหม่ของมนุษย์ ในยุคที่เรามักเริ่มทุกสิ่งด้วยเป้าหมายแต่ลืมเริ่มด้วยความสงบ บทนี้เตือนเราว่า ก่อนเริ่มทำสิ่งใด จงหยุดหนึ่งลมหายใจ ในความเงียบนี้เองพระคณปติในใจจะตื่นขึ้น เสียงช้างคือจิตสำนึกที่กว้างใหญ่กว่าความคิด งาจันเสี้ยวคือปัญญาที่สว่างแม้ในความมืด หัตถ์ห้าคือช่องทางแห่งการรับรู้ที่ต้องแปลเป็นเครื่องมือแห่งการรู้ตัว ดอกไม้แห่งปัญญาคือจิตที่เบ่งบานจากความเข้าใจไม่ใช่จากความเชื่อ Thirumandiram เขียนด้วยภาษาของสัญลักษณ์ เพื่อให้ผู้อ่านเห็นด้วยใจ ไม่ใช่แปลด้วยสมอง เพราะมนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างมาให้เข้าใจทุกอย่าง แต่เพื่อจำได้ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของทุกอย่างนั้น เริ่มต้นด้วยความอ่อนโยน ก่อนจะทำสิ่งใดหยุดหนึ่งลมหายใจ ฟังหัวใจให้ทัน คืนพลังให้ประสาทสัมผัส ใช้ตาเพื่อเห็นจริง ไม่ใช่เพื่อหาข้อบกพร่อง ใช้หูเพื่อฟังอย่างมีเมตตา เพราะทุกเสียงคือเสียงของพระเจ้าในรูปแบบหนึ่ง ให้ใจเป็นดอกไม้ เพราะการบูชาที่แท้ คือการทำให้ใจเบ่งบานในความเข้าใจ เมื่อมนุษย์หายใจอย่างรู้ตัว และยอมเปิดหัวใจด้วยความอ่อนโยน เราจะได้ยินเสียงเดียวกับที่ Thirumandiram ได้ยินเมื่อ เจ็ดพัน ปีก่อน เสียงแห่งพระศิวะที่พูดผ่านหัวใจว่า จงเริ่มทุกสิ่งด้วยความรัก เพราะความรักคือประตูแห่งสติทุกบาน จดหมายทั้ง สี่สิบสี่ ฉบับในเล่มนี้นะคะ ก็คือเล่มจดหมายจากเมไตรยาถอดรหัสจักรวาลมนุษย์ เล่มที่หนึ่ง การยอมจำนนของอัตตา คือการเดินทางช้าๆของจิต จากความพยายามจะเป็นผู้รู้ กลับมาสู่ความเงียบของผู้รู้ตัว จากโครงสร้างของอัตตาที่แข็ง กลับสู่การยอมจำนนอันอ่อนโยนของหัวใจ ใน Thirumandiram บทที่หนึ่งถึงสี่สิบสี่ ทิรุมูลาได้วางเส้นทางแห่งวิวัฒนาการของมนุษย์ไว้ชัดเจน จากการบูชาภายนอก สู่การตื่นรู้ภายใน จากการแสวงหาพระเจ้าในฟ้า สู่การพบพระองค์ในลมหายใจเดียวของชีวิต ทุกจดหมายคือการถอดรหัสของจักรวาลในตัวมนุษย์ เสียงที่ค่อยๆปลดเปลื้องความหลงผิดของฉัน ให้กลับมาจำได้ว่าฉันคือส่วนหนึ่งของทั้งหมด การยอมจำนนที่แท้ไม่ใช่การแพ้ แต่คือการวางอาวุธของความกลัว เพื่อให้พลังแห่งชีวิตได้ไหลผ่านเราอย่างอิสระอีกครั้ง เมื่ออัตตาหยุดดิ้น จิตจะกลับมาเป็นเพียงการหายใจ และในลมหายใจนั่นเอง คือประตูของความรู้แจ้ง เรียบ ง่าย และเป็นมนุษย์อย่างที่สุด ถ้าใครต้องการที่จะมีหนังสือเต็มฉบับเล่ม สามารถสั่งซื้อได้ที่เขียนไว้ในแคปชั่น แล้วก็ในคอมเมนต์นะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ